ทำไมต้องยุบสภาเร็ว
อืม
และถ้าฟังเหตุผลแล้วเออน่าสนใจเหมือนกันนะ
ครับ
อันแรกเลยสิ่งแรกเลยเมื่อพลเอกประยุทธ์ไปลาลุงป้อมและบอกว่าจะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ก็ไม่อาจจะไม่มีความชอบธรรมเพราะถูกเสนอชื่อนายกจากพลังประชารัฐและจะถูกแรงกดดันจากคนพลังประชารัฐเองเนี่ย
เห็นไหมครับ อ่า
เอ้าไปสมัครนู้นไปอยู่ที่นู่นแล้ว
อ่า
ตีความกฎหมายอีกสถานะนายกโอ้โหวุ่นวายอีกว่าเอ้า
วุ่นวายประเด็นต่อมาคือ
เรื่องที่สองครับกฎหมายสภามีความแตกแยกของในกลุ่มขั้วอนุรักษ์ที่เป็นขั้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเช่นเรื่องกัญชากยศ
อ่า อ่า
หากปล่อยไปให้กฎหมายเหล่านี้อยู่ในสภาโอกาสที่หลังเลือกตั้งและจับขั้วเดิมเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยสมานรอยแผลเนี่ยค่อนข้างยากเพราะตัดปัญหาเสียเลย
ประเด็นต่อมาคือเรื่องของไม่ต้องการปรับครม.
ครับไม่ต้องการปรับครม.เพราะตอนนี้ประชาธิปัตย์ยื่นมาแล้วนะ
อ่า
ยื่นมาแล้วคุณนฤทธิ์
นฤทธิ์ขำนุรักษ์
ขำนุรักษ์
แต่อย่าลืมนะในพรรค
พลังประชารัฐ
ในพรรคพลังประชารัฐถ้าหากว่าแยกกันเดินแบบนี้ต้องการเก้าอี้เพราะจะได้ไป control ในการทำหน้าที่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีมีการพูดคุยก่อนเปิดฟลอร์ ว่าด้วยเรื่องของการเดินหน้าเข้าไปสู่โหมดการเมือง แต่หลังจาก เสร็จประชุมในห้องเล็กๆก็มีการคุยกันถึงเรื่องนี้ว่าตกลงเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ อยู่ครบเทอมลากยาวไปถึงเดือนมีนาคมหกหกหรือไม่ ว่ากันว่าในการพูดคุยรอบนั้น สดๆร้อนๆคุณอนุทินชาญวีรกูลพูดขึ้นมาบอกว่าไม่มีใครอยากเสียตังค์เร็วหรอก
โอ้ในไอ้นั่นก็พูดไป ไม่มีใครอยากเสียตังค์เร็วเมื่อพูดแบบนี้ปั๊บนายกพูดในครม.กับรัฐมนตรีนะกับรองนายกงั้นก็อยู่กันไปยันมีนาปีหน้าสิ
อ่า อ่า
ผมว่านะ ผมว่าถ้าฟังแบบนี้คนอาจจะบอกโอ้อยู่ยาวเว้ย
<laughs> อยู่ยาวนะ
แต่ต้องดูบริบท
ใช
ดูบริบทดูภาษากายดูจังหวะ
่ ครับ
ถามว่าก็ไม่มีใครอยากเสียตังค์เลยหรอกในทางกลับกันอยู่ยาวนี้ก็จ่ายตังค์ทุกเดือนนะครับ
<laughs> การเมืองกลายเป็นเรื่องไม่มีใครอยากเสียตังค์เร็ว
ครับ
บริบทแบบนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยืนอยู่บนพื้นฐาน ของ การตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือว่าจะทำอย่างไรครับ
เหตุผลทำไมต้องยุบสภาเร็ว
อืม
และถ้าฟังเหตุผลแล้วเออน่าสนใจเหมือนกันนะ
ครับ
อันแรกเลยสิ่งแรกเลยเมื่อพลเอกประยุทธ์ไปลาลุงป้อมและบอกว่าจะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ก็ไม่อาจจะไม่มีความชอบธรรมเพราะถูกเสนอชื่อนายกจากพลังประชารัฐและจะถูกแรงกดดันจากคนพลังประชารัฐเองเนี่ย
เห็นไหมครับ อ่า
เอ้าไปสมัครนู้นไปอยู่ที่นู่นแล้ว
อ่า
ตีความกฎหมายอีกสถานะนายกโอ้โหวุ่นวายอีกว่าเอ้า
วุ่นวาย
เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะคนจะตีความว่าเอ้านะนายกแคนดิเดตนายกจากพลังประชารัฐแต่วันนี้ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
อืม
ยังเป็นนายกต่อได้หรือไม่ข้อหนึ่งเนี่ยเมื่อถ้าประกาศตัวกับพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อไหร่เนี่ยความชอบธรรมตรงนี้จะเป็นปัญหาเพราะนายกต้องยุบสภาเร็วเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตรงนี้
อืม นายกอาจจะแตกต่างกับบรรดาสสนะที่อยู่พรรคหนึ่งแต่ใจไปอยู่พรรคหนึ่งนะ
ไอ้นั้นไม่เป็นไร
แต่สถานะความเป็นผู้นำนายกรัฐมนตรีที่บริหารจัดการประเทศมันต้องมีศักดิ์มีสีเพราะฉะนั้นเหตุว่าไม่มีความชอบธรรมในการทำหน้าที่อาจจะเป็นตัวตัดสินใจเร็วประเด็นต่อมาคือ
ข้อที่สองครับกฎหมายสภามีความแตกแยกของในกลุ่มขั้วอนุรักษ์ที่เป็นขั้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
อ่า
เช่นเรื่องกัญชากยศ
อ่า
หากปล่อยไปให้กฎหมายเหล่านี้อยู่ในสภาโอกาสที่หลังเลือกตั้งและจับขั้วเดิมเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเนี่ยสมานรอยแผลเนี่ยค่อนข้างยากเพราะตัดปัญหาเสียเลย
ดูกัญชาใครเอ็กกับใครตอนนี้ใครปะทะกับใครอยู่ภูมิใจไทยกับพรรคฝ่ายกับพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยครับ
เออ
เห็นไหมครับต่อมากยศคือประชาธิปัตย์เป็นคนขับเคลื่อนเรื่องนี้ รัฐบาลก็สนับสนุนเรื่องนี้แต่คนปะทะและไม่เห็นด้วยก็คือภูมิใจไทยก้าวไกลครับ
แล้วมาแล้วเสนอไม่
อ่า
นี่นะพักนี่พักดอกอะไร
ใช่พรรคพรรคนี่ไม่คิดดอกเบี้ยด้วย
ครับ
ไม่คิดดอกเบี้ยกยศด้วยนะ แล้วมันเป็นปัญหาที่ต้องต่อสู้กันในทางสภาครับต่อมาเรื่องพรบเลือกตั้งพรบพรรคการเมืองยี่สิบสี่เนี่ย ศาลจะวินิจฉัยสามสิบก็จะวินิจฉัยอีกชุดหนึ่งไม่ว่าจะออกหัวออกก้อยล้วนแล้วแต่มีผลกับสถานะของรัฐบาลทันทีประเด็นต่อมาคือเรื่องของไม่ต้องการปรับครม.
ครับไม่ต้องการปรับครม.เพราะตอนนี้ประชาธิปัตย์ยื่นมาแล้วนะ
อ่า
ยื่นมาแล้วคุณนฤทธิ์
นฤทธิ์ขำนุรักษ์
ขำนุรักษ์
แต่อย่าลืมนะในพรรค
พลังประชารัฐ
ในพรรคพลังประชารัฐถ้าหากว่าแยกกันเดินแบบนี้ต้องการเก้าอี้เพราะจะได้ไป control ในการทำหน้าที่
เพราะอย่าลืมนะตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรในโควต้าเดิมพลังประชารัฐที่ของผู้กองธรรมนัส
อืม อ่า ถูก
ของอาจารย์แหม่มอะ
ถูก
ถ้าเกิดนายกปรับครม.เอาเดี๋ยวเสนอยัดไส้กันมาเสนอกันมาด้วยไง
นี่สำคัญกว่านั้นคือเขารู้ว่าการดูแลในการเลือกตั้งอยู่ที่ไหนมหาดไทยครับ
ก็จะจี้เรื่องนั้น
ก็จะจี้เรื่องนั้นกลับไปอีก
ถ้านายกจะอยู่ยาวแรงกดดันปรับครม.และไม่ได้ปรับแค่นฤทธิ์ขำนุรักษ์ไม่ได้ปรับแค่รัฐมนตรีช่วยเกษตรไม่ได้ปรับแค่รัฐมนตรีช่วยแรงงานแต่จะถูกแรงกดดันเพื่อขย่มเก้าอี้มหาไทยเพื่อเตรียมเลือกตั้ง
เออ เพราะมหาดไทยหัวใจคือประเทศไทยและคุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอบจอบตขานคะแนนทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นจะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์นั้นทำไม
ถูก
เพราะฉะนั้นยุบสภาเร็วคือการไอ้ safety cut อย่างดีครับ
นี่เป็นประเด็นหนึ่งประเด็นต่อมายุบเร็วไม่เร็วมันอยู่ที่ปัจจัยคือ
คะแนน
ตอนนี้คะแนนนิยมลุงตู่จากปรากฏการณ์เอเปก
อืม
เป็นยังไงล่ะใครว่าบอกอุ้ยเราไม่ได้อะไรเลยได้ครับ
อ่า
คนที่บอกว่าไม่ได้บอกว่านั้นตาน่ะตาบอดสี หรือไม่ก็มีวาทกรรมครับได้อะไรมาดูนะ
คือเราอาจจะไม่ได้โดยตรงจากข้อตกลงบางกอกโก
อ่า
แต่สิ่งที่ได้คือดึงคนที่ไม่อยู่ในเอเปกก็คือ
ดูสิ
ฝรั่งเศสกับซาอุ
ฝรั่ง โกฝรั่งเศสเซ็นสัญญากับเรากี่เรื่อง
ครับ
ซาอุดีอาระเบียนะ
โอ้ห้าฉบับ เอ็ม โอยู
ห้าฉบับนี่คือ สุดยอดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบร่วม ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ครับ
คาเมล่า
อืม
นี่ซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
บางกอกโกเราได้ บี ซี จี เป็น benchmark ของประเทศทุกประเทศที่จะเดินเข้าไปสู่โหมดของ บี ซี จี Green และสิ่งแวดล้อมการปรับตัว
อันหนึ่งก็คือ เอฟที เอ เอเปก เนี่ยอาจจะไม่ได้แม่ข้อตกลงอย่างชัดเจนแต่น้อยอย่างน้อยก็ปักหมุดเริ่มต้น
อืม ถูก
เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยจากคะแนนนิยมที่ตกต่ำอาจจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างทำไมยุบเร็ว
อืม
ตอนนี้ฝ่ายค้านเอ่อเตรียมธันวานี้จะยื่นแล้วจะยื่นเรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ไม่ลงคะแนน
อ่า อ่า
ไม่ต้องโหวตไม่ต้องลงคะแนน
ครับ
ซึ่งถ้ายุบเร็วเนี่ยก็ไม่ต้องมีการอภิปรายเรื่องนี้ไม่ต้องถูกหลอกด่าฟรีในสภาและการหลอกด่าฟรีเนี่ยเป็นการแบบขยายแผลนะซ้ำเติมและมีการสื่อสารออกไป
ยิ่งวาทะว่าด้วยเรื่องแลนสไลด์มันเกิดขึ้น
ครับ
ยิ่งอยู่ยิ่งคนยิ่งจนเกิดขึ้นมันก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดหน้าให้ชกฟรีครับ